สวัสดีครับเรากลับมาต่อกันช่วงที่สองนะครับ วันนี้เราได้ตัวอย่าง นะครับที่เมื่อกี้คุณปอนอธิบาย มาอยู่ด้านหลังแล้วแล้วครับ เดี๋ยวคุณปอนช่วยแนะนำทีครับ
ได้ครับ อย่างเป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่ผมเริ่มเลี้ยงก็คือเจ้า แอล บี สองหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปข้างต้นก็คือตรงภูเขาด้วยความที่เป็นยิมโนคาเลเซียมครับ ตัวภูเขาจะไม่ได้มีตัวขนอยู่เลย แล้วก็ลักษณะเฉพาะของเจ้าตัวนี้คือ มีภูที่คมบาง แล้วก็หนามจะเป็นหนามเดี่ยวครับ หนามเดียว แล้วก็สีจะเป็นสีเขียวอ่อน แบบประมาณนี้ แล้วก็มีไม้รหัสอีกตัวหนึ่งที่ คล้ายคลึงกันก็คือ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ซึ่งหน้าตาเขาจะคล้ายๆกันเพราะเขาเป็นรหัสเดียว รหัสไม้รหัสเหมือนกันครับ
อ๋อ
ก็คือจะมีหนามเดี่ยวเหมือนกัน แต่แตกต่างกันที่สีผิวครับ ตัว วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ส่วนใหญ่จะมีผิวที่เข้มดำกว่านะครับ ก็คืออันนี้เป็นไปตามความนิยมของผู้เลี้ยงด้วยแล้วแต่คนชอบครับ
คือถ้าเราดูแล้วไม่สังเกตดีๆนี่ไม่ทราบเลยนะครับว่าอันนี้เข้มกว่าจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่
คนละรหัสกัน ครับแล้วก็ แล้วความต้องการล่ะครับความต้องการของยิมโนไคลิเซียมนะครับเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับในช่วง สองสามปีที่ผ่านมาครับ
อืมก็คือในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาครับ เมื่อก่อนตัวนี้ก็เพิ่งจะได้รับความนิยมแบบมากขึ้นแบบทวีคูณในช่วงที่ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนื่องจากที่มีโควิดด้วย แล้วก็คนหันมาสนใจเจ้าตัวนี้กันมากขึ้นนะครับ ทั้ง แอล บี แล้วก็ วี โอ เอส หนึ่งสองสี่หนึ่ง ซึ่งอัตราการเติบโตของเขาก็คือค่อนข้างที่จะรวดเร็ว เพราะว่าคนหันมาสนใจกันเยอะด้วยเรื่องรูปร่างหน้าตาที่ดูเข้าใจง่ายแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างสูง คนก็เลยหันมาเล่น กันมากขึ้น ซื้อขายกันมากขึ้น แล้วก็มีนักพัฒนาหน้าใหม่ที่เกิดขึ้นมามากขึ้น ที่มาพัฒนาให้เจ้าตัวเนี้ครับมีฟอร์มหรือว่าลักษณะเฉพาะที่เด่นชัดขึ้นมาหรือสวยมากขึ้นครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมาเรื่อยๆแบบก้าวกระโดดเลยครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา
ครับน่าน่าดีใจนะครับกับเกษตรกร เรียกว่า ผู้เลี้ยงนะครับที่ผู้ปลูกผู้เลี้ยงผู้ปลูกนะครับที่มีไม้สวยๆงามๆนะครับมาให้พวกเราได้ เลี้ยงไว้ในบ้านกันนะครับ ก็คุณปอนเรามีความเข้าใจผิดไหมครับที่เกี่ยวกับยิมโนคาลิเซียม ที่คุณปอนต้องการอธิบายบอกกับผู้เลี้ยงครับ
ส่วนใหญ่ก็ คนมักจะนึกว่าเป็นต้นไม้กระบองเพชรคำว่าไม้อวบน้ำเขาเป็นตระกูลไม้อวบน้ำคนเขาเข้าใจผิดว่าไม้อวบน้ำต้องชอบน้ำนะ อ่าแต่ส่วนใหญ่ก็คือกระบองเพชรก็คือเป็นไม้เมืองร้อนส่วนมากเขาจะไม่ได้ชอบน้ำถึงตัวเขาจะอุ้มน้ำชอบกินน้ำเก็บน้ำไว้ในตัวได้เยอะก็จริงแต่ถ้าเราลดน้ำบ่อยประจำทุกวันมากเกินไปครับอาจจะทำให้เขาเน่าตายได้ครับผม ก็คือจริงๆแล้วเขาต้องการแค่ชื้นแต่ไม่แฉะ ครับผมอันนี้
อืมครับ ครับแล้วก็สำหรับแผนในอนาคตครับ อ่าของสำหรับธุรกิจที่กำลังเติบโตนะครับในการ อ่าเพาะเลี้ยงและจำหน่ายยิมโนไคลิเซียมของคุณปอนมีแผนอะไรไหมครับ
ก็อย่างของผมก็จะยังพัฒนาไม้ตัวยิมโนที่ผมทำอะครับก็คือเป็นทั้งไม้รหัส วี แอล เอส แอล บี หรือว่าเป็นยิมโนด่างเองก็ตาม ให้มีคุณลักษณะที่เด่นชัดแล้วก็สวยมากขึ้นแล้วก็ยังคง จำหน่ายอยู่เหมือนเดิมก็คือยังยังจำหน่ายเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาให้ไม้สวยขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
นี่ก็เป็นหลักหลักๆที่จะทำต่อไป
คือ คือสำหรับผมเนี่ยมองอ่า พืชยิมโนไคลิเซียมเนี่ยนะครับดูลักษณะเหมือนกับเป็นงานศิลปะด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีการพัฒนาต่อยอดตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับก็ คนไทยเราเก่งมากครับ <laughs> ในเรื่องการเพาะปลูก นะครับ
ใช่ครับ
ก็ คำถามต่อไปครับอ ขอให้คุณปอนช่วยเล่าเกี่ยวกับตัวคุณปอนครับ แล้วก็ประสบการณ์ของคุณปอนในการ ดูการเติบโตของยิมโนไคลิเซียมเนี่ยที่ ที่ประทับใจอะไรให้เราฟังต่ออีกนิดนึงครับ
อืม ก็คือ ประสบการณ์ในการเลี้ยงนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความรู้หรือว่าเคยรู้จักเจ้าตัวยิมโนคาลิเซียมมาก่อนพอได้รู้จักเขาก็เริ่มศึกษาขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงโควิดนะครับก็บวกกับโอ้สวยดีซื้อมาแล้วก็ เริ่มจากความชอบก่อน ซื้อมาแล้วก็ลองขายดูเอ๊ะขายได้นี่ก็เลยพัฒนาซื้อเมล็ดซื้อตัว เจ้ายิมโนครับก็คือมาซื้อมาเน้นซื้อมาขายไปในช่วงแรกแล้วก็ขยับขยายมาเป็นเพาะเมล็ด เพาะปลูกที่เป็นไม้ที่เราปลูกเองแล้วก็เริ่มมาจำหน่าย แล้วก็พัฒนาโตมาเรื่อยๆจนสร้างโรงเรือนให้เขา เป็นโรงเรือนเล็กๆข้างบ้านเพื่อที่จะขยับขยายเพราะว่าเมื่อก่อนผมเลี้ยงอยู่แค่ระเบียงห้องระเบียงห้องนอนที่คอนโดแถวมหาวิทยาลัยครับ ก็จนปัจจุบันก็ได้มีการย้ายบ้านไปได้สร้างโรงเรือนให้เขาใหม่ทำเป็นลักษณะจริงจังทำให้ไม้เขาผิวสวยหรือว่าเติบโตได้อย่างมีคุณภาพขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับอันนี้อยากจะทราบส่วนตัวนะครับว่า ต้นยิมโนไคเนเซียมเนี่ยมันต้องโดนแสงเยอะขนาดไหนครับหรือว่าเราเลี้ยงในที่ร่มได้ครับ
อืม ก็ แสงนะครับก็คือส่วนมากเป็นกระบองเพชรจะชอบแสงจัดครับแต่ตัวยิมโนคาเลเซียมครับควรจะอยู่ในสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือโดนแดดยาวตลอดทั้งวันครับแดดช่วงเช้าครับจะมีผลต่อการเติบโตของเขาก็คือทำให้ต้นไม้เขาโตดีสุขภาพแข็งแรงส่วนช่วงบ่ายอะครับเขาจะมีผลต่อการเติบโตเหมือนกันแต่ถ้าเป็นส่วนของตัวยิมโนคาเลเซียมด่างนะครับ เขาจะทำให้สีเด่นชัดสีเข้มขึ้นสีสวยขึ้นในแสงช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ
อืมครับ อันนี้เป็นยิมเนเซียมด่างก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรอีกไหมครับ
ก็ด้วยความที่เขามีด่างนะครับ อ่าด่างของแต่ละต้นก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในแต่ละต้นเพราะว่าเขาเป็นไม้เมล็ด อ่าเราไม่สามารถที่จะบังคับให้เขาด่างตรงนี้หรือตรงนั้นได้อย่างต้นนี้ก็จะเป็นลาย pattern สีแดง สีแดงลาย invert ที่เขาเรียกกันนะครับแบบนี้ถ้ามีต้นอื่นก็จะมีเปลี่ยนไปทั้งสีชมพูสีแดงเข้มสีแดงอ่อนสีเขียวสีเหลืองสีส้มอย่างเงี้ยครับก็คือเขาจะมีความหลากหลายในทั้งสีแล้วก็รูปร่างหน้าตาครับ
สวยงามมากเลยนะครับนี่เราดูกันใกล้ๆนะครับ บางรายเนี่ยมีรูปเหมือนคล้ายๆหัวใจด้วย <laughs> นะครับ เรียกว่า เป็นต้นไม้ที่น่าปลูกมากเลยครับ แล้วก็คุณปอนหาพืชยิมโนไคเซียมเนี่ยจากการเพาะเมล็ดใช่ไหมครับหรือว่าจากการวิธีไหน
อ่าในช่วงแรกๆก็คือจะมีเป็นกลุ่มเพจ Facebook ของที่เขาจำหน่ายพวกนี้โดยเฉพาะครับก็คือซื้อเป็นต้นเล็กๆมาเลี้ยงด้วยแล้วก็ซื้อเป็นเมล็ดมาเลี้ยงในช่วงแรกแล้วหลังๆพอ ต้นไม้โตขึ้นผมก็ทำการผสมดอกเกสรเพื่อเพาะเมล็ดปลูกเองด้วยครับ
อืมแต่กว่าจะได้ต้นที่เป็นด่างนี้ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นพันเมล็ดอาจจะได้สักไม่กี่ต้นเองนะครับ
ใช่แล้วก็กว่าจะโตได้ขนาดนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลาเลยครับอย่างต้นนี้ก็อายุสามปีกว่าๆครับกว่าจะได้ไซส์นี้
โอ้สามปีเลยครับ
ใช่ครับยิ่งเขามีสีเยอะยิ่งด่างเยอะยิ่งทำให้เขาโตช้าครับ
ครับ แล้วเขาจะใหญ่สุดนี่เขาประมาณไหนครับ
โอ้ตอนนี้ก็ที่เคยเห็นแบบใหญ่แบบใหญ่มากๆอย่างนี้ก็ก็มีครับเริ่มมีใช่ครับก็คือด้วยเขาโตช้าสิบยี่สิบปีก็อาจจะแบบยังเท่านี้อยู่
มีที่เขาเก็บข้อมูลมาไหมครับ อืมอย่างนี้เลยเหรอครับ อื
แต่เคยเห็นแบบถ้าเป็นไม้ยิมโนเขียวเป็นพวกแบบคล้ายๆถังทองนะครับใหญ่ๆแบบมากๆเลยก็มี
ม ครับ ใหญ่มากๆเลยที่เราเห็นตามสวนต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็สำหรับถ้าลูกค้านะครับสามารถหาพืชยิมโนไคเนเซียมนะครับของคุณปอนตามรายละเอียดที่ผมจะแนบไว้ทางด้านท้ายได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอก่อนจะจากกันนะครับขอฝากคติธรรมจากท่านววชิระเมธีไว้นะครับ บิลเกตนะครับเรียนไม่จบแต่พบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ได้เพราะเป็นคนที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ด้วยตนเอง ปัญญาไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยครับแต่อยู่ในจิตใจของผู้ที่ใฝ่รู้ วันนี้ผมกับคุณปอนก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับสวัสดีครับ
ได้ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ